ตุ ส่วนว่า สุภาษิตลักขณัง ลักษณะแห่งวาจาสุภาษิต ภควตาพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตัง ตรัสไว้สุภาษิตสุตเตในสุภาษิตสูตร จตุถปัณณาสเกในจตุถปัณณาส ปัญจกนิปาตังคุตตรัสสะ แห่งปัญจกนิปัญจังกนิบาตอังคุตตรนิกายอิติว่า ภิกขเวภิกษุทั้งหลาย วาจาวาจาสมนาคตา อันประกอบ ปัญจหิอังเกหิด้วยองค์ห้า สุภาษิตาโหติเป็นสุภาษิตณทุภาสิตา มิใช่วาจาทุภาษิต อนวัชชาจะ ไม่มีโทษและ อนนุวัชชาจะวินยูนัง เหล่าวิญญูชนไม่ติเตียน นะครับ ทุกตัวนี่เป็นวิกติกตานะครับเป็นวิกติตาในโหตินะ กัตเมหิปัญจหิองค์ห้าเป็นไฉน เวลาเราแปลโดยอรรถถ้าเป็นคำถาม นะครับเขาก็จะยกมาแค่ อะไรทำไมนะครับเราเวลาแปลอรรถเราสามารถแปลศัพท์ที่เห็นก็ได้เลย นะครับไม่ต้องยกประโยคให้เต็มถามว่าถ้าเราจะยกเต็ม ขึ้นอะไรมาก็ขึ้นอะไรครับสมนาคตาวาจาวาจา อันประกอบด้วยปัญจหิอังเกหิด้วยองค์ห้ากัตเมหิเป็นไฉน อย่างนี้นะครับ แต่ในที่นี้ เราเอาศัพท์เท่าที่เห็นก็พอนะครับว่ากัตเมหิปัญจหิอังเคหิ องค์ห้าเป็นไฉน คำถามคำตอบเราก็บอกว่าคือ หรือใครจะขึ้นมาว่าองค์ห้าคือนี้ก็ได้กับเป็นการทวนนะครับ กาเลนะจะภาสิตาวาจา โหติ คือวาจาที่กล่าวตามกาลจะหนึ่ง สัจจาจะภาสิตาวาจาโหติ วาจาที่กล่าวความจริงจะหนึ่ง สันหาจะภาสิตาวาจาโหติ วาจาที่ กล่าวอ่อนหวานจะหนึ่ง อัฏฐสันหิตาจะภาสิตาวาจาโหติ วาจาที่กล่าวประกอบด้วยประโยชน์จะ หนึ่ง เมตตาจิตเตนะจะภาสิตาวาจาโหติ วาจาที่กล่าวด้วยเมตตาจิตจะหนึ่ง ประโยคถัดมาอิเมหิโขนะครับเป็นประโยคซ้ำกับข้างบนนะครับ นะก็คือปัญจหิภิกขเวอังเคหิ สมนาคตาวาจาสุภาษิตาโหติ ฉะนั้นเราแปลได้สองลักษณะถ้าเป็นประโยค ไม่ยาวเราสามารถ นะแปลเปละตัวนี้เต็มก็ได้หรือว่าใครจะละไปก็ได้นะครับ นะภิกขเวนะแปลแบบละก่อนนะครับภิกขเว ภิกษุทั้งหลาย วาจาวาจาสมนาคตาอันประกอบด้วยอังเคหิ ด้วยองค์ปัญจหิห้า อิเมหิเหล่านี้โขแล สุภาษิตา เป็นวาจาสุภาษิตเป ละ นะครับแล้วก็แปลศัพท์เท่าที่มีที่เห็นนะครับ วินยูนางอ นนุวัชชา และอันเหล่าวินยูชนไม่ติเตียนอิติดังนี้ นี่คือประการแรกนะครับเปแบบนะแปลแบบละนะครับ เพราะเป็นประโยคซ้ำประโยคข้างบนนะครับ แล้วสามารถแปลเต็มได้ไหมถ้าเกิดจำได้นะครับแปลเต็มก็แปลได้นะครับภิกขเวภิกษุทั้งหลาย สมนาคตาวาจาวาจาอันประกอบด้วยอังเคหิ องค์ห้าปัญจหิ องค์ห้าอิเมหิโขเหล่านี้แลสุภาษิตาโหติ เป็นวาจา สุภาษิตณ ทุภาษิตา ไม่ใช่วาจาทุภาษิตอนวัชชาไม่มีโทษจะและอน นุวัชชา จะวินยูนังนะครับ และเหล่าวินยูชนไม่ติเตียนอิติ ดังนี้ ตาพนนายางนะครับให้เราโยก นะครับ สุภาษิตสุตตา มานะครับเพื่อให้ รับกับตะตัวนี้นะครับ ในอรรถกถาแห่งสุภาษิตสูตรตัดนั้น อรรถกถาจริเยนะพระอรรถกถาจารย์ณวุตังไม่ได้กล่าวกินจิวัจนังอะไรอะไรไว้ ตัดฎีกาก็โยกสูตรก่อนหน้านั้นอรรถกถานะครับตัดฎีกาฎีกาแห่งสุภาษิตสูตรตัดนั้นอิติว่า ปัทสะบทว่าอังเคหิ อัตโถแปลว่า การณีหิด้วยเหตุทั้งหลาย ทีนี้ประโยคถัดมานะครับเป็นรูปวิเคราะห์ ก็แปลออกเลยนะครับ เย ตัวนี้เป็นอะไรธรรมชาติเหล่าใด ธรรมชาติเหล่าใดตัวนี้ใช้คำว่า ยานินะครับ ธรรม ชาตานิ เอาให้เป็นนปุงสกลิงนะครับ นะเพราะว่า ยังยานิยังยานินะครับยานิธรรมชาตานิ ธรรมชาติเหล่าใด นะบุคเลนะนะครับเพราะว่า กิริยาอาขยาตรงนี้เป็นกรรมวจกนะครับขึ้นบุคเลนะมาด้วย ยานิธรรมชาตานิธรรมชาติเหล่าใดบุคเลนะอันบุคคล อัคคิยันติ ย่อมกำหนดคือญายันติ ย่อมรู้เหตุภาเวนะ โดยความเป็นเหตุ อิติเหตุนั้น ตานิ ธรรมชาตานิ ธรรมชาติ เหล่านั้นอังคานิ ชื่อว่าองค์คือ กรณานิ เหตุ จะก็อังคสัทโท อังคศัพท์ โหติใช้ กรณัตเถ ในความหมายว่าเหตุ วัจนัง นะเมื่อมี ตัวสุดท้ายของแก้อัดเป็นวัจนังนะครับเราต้องเปิดบทตั้งด้วยคำว่าวัจนังเช่นเดียวกันนะครับ วัจนังคำว่าปัญจหิ นิสกะวัจนังโหติเป็นปัญจมีวิภัตติ โหติลงในเหตุมหิลงในเหตุ ปัทสะบทว่า สมนาคตา อัตโถแปลว่า สมนุอาคตา มาตามพร้อมแล้วคือปวัตตาเป็นไปทั่ว สมุละปนวาจา วาจาสำหรับเจรจาอิติชื่อว่าวาจาชื่อว่าวาจา ปัทสะบทว่าอนวัชชา อัตโถคือราคาทิวัชรหิตา เว้นจากโทษมีราคะเป็นต้น อิมินานะครับอิมินาตัวนี้นะครับไม่ต้องตั้งบทเพราะว่า มีคำว่าทีเปติข้างหลังทีเปติวันนี้บางครั้งก็เป็นพระเถระ นะครับปกติก็จะเป็นพระควา อิมินานะครับยกบทตั้งข้างหน้ามา อิมินา อนวชาติ อิมินา ปะเทนะด้วยบทว่า อนวชานี้ ภควาพระผู้มีพระภาคเจ้า ทีเปติแสดง กรณสุตติงกรณสุทธิง ความบริสุทธิ์แห่งเหตุจะและ อคติคมนาธิปฏิโทสาภาวัง ความไม่มีโทษคือการความไม่มีโทษคือการ ถึง อติคมนาธิมีการถึงอคติเป็นต้น อัสสา วาจายะของวาจานั้น หิเพราะว่า อคติคมนาง การถึงอคติ ทุระสมุสิตังโหติ เป็นวาจา บุคลสะ อันบุคคล ภาสิโต ผู้กล่าววาจังวาจา โรคะโทสะวิมุตตัง ที่พ้นจากราคะและโทสะ ภาสิโตตัวนี้วิเศษณะของบุคลสะนะครับบุคลสะหากเป็น อนาพิเทกตาเข้ากับในทุระสมุสิตังนะครับ ยกไว้ ไกลทีเดียวทุระสมุสิตังเอวะยกไว้ไกล เอวะทีเดียว อนุโรธวิโรธวิชนโต เพราะเว้นจากความยินดี และความยินร้าย อิติ ดังนี้เลย ปัทสะบทว่าอานะนุวัชชา อัตโถคืออนุวาทวิมุตตา พ้นจากความติเตียน อิมินานะครับยกบทข้างหน้ามานะ แล้วก็ไม่ต้องตั้งบทตั้งนะครับขึ้นภควะ มา อิมินา อะนะนุวัชชาติปะเทนะ ด้วยบทว่าอะนะนุวัชชา อิมินานี้ ภควานะก่อนหน้านี้เรากล่าวถึงภควาแล้วนะครับครั้งที่สองเมื่อ เนื้อความสำคัญก็ยกแค่พระองค์นะครับพระองค์ ทีเปติทรงแสดงอิติว่า อะนะนุวัชชา นะอนันุวัชตาตาความที่ อัสสาวาจายะความที่ แห่งวาจานั้น วินยูหิ พวกวินยูชน อนะนุวัชชาขีด ไม่ติเตียน สภาการะสัมปติยาเพราะ สมบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวง ปัทสะบทว่าวินยูนาง อัตโถ คือ บัณฑิตานางเหล่าบัณฑิต เตนะ นะก็เช่นเดียวกันนะครับเตนะ วินยูนันติ เตนะปะเทนะด้วยบทว่าวินยูนางเตนะนั้น ภควานะพระองค์ทีเปติ ทรงแสดงอิติว่า พาลาคนพาลทั้งหลาย อัปปมานาโหติไม่เป็นประมาณ นินทาปสังสาสุ ในเพราะการนินทาและสรรเสริญ ภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เทเสนโตเมื่อจะแสดง อังคานิ ตานิ ตานิอังคานิแสดงองค์เหล่านั้น ปัจจคโตโดยประจักษ์ นิคเมติ จึงทรงย้ำตังวาจังวาจานั้น วัจเนหิด้วยพระดำรัสอิติว่า อิเมหิโขอิติดังนี้อาทีหิเป็นต้น จะก็ อันเย ชนาชนเหล่าอื่น ปัญญเปติ ย่อมบัญญัติ ย่อมบัญญัติ มุสาวาทาทิวา จัมปิ แม้ซึ่งวาจามี มุสาวาทเป็นต้น สมนาคตังที่ประกอบด้วย ปฏิญญาทิอวัยเวหิ ด้วยอวัยวะมีปฏิญญาเป็นอาทิ นามมาทีหิปเทหิ ด้วยบทมีนามเป็นต้น จะและ ลิงคะวจนะวิภัตติการะการกะสัมปติหิ จะ และด้วยสมบัติคือลิงวจนะวิภัตติการและการก ยัง อันใด อิติว่าสุภาษิตาเป็นสุภาษิตนะครับประโยคยตะ ภควาพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิเสเทติ ทรงปฏิเสธตัง ตังอะไรมุสาวาทิวาจัมปิ แม้วาจามีมุสาวาทเป็นต้นตังนั้น หิความจริง วาจา วาจา อวัยวาทิสมานาคตาปิ แม้ประกอบด้วยอวัยวะเป็นต้น ตถารูปี เห็นป่านนั้น ทุภาสิตาวะโหนติ ก็ชื่อว่าเป็นทุภาษิตวะแท้ จะ นะวะแท้นะครับ อัตโนจะ ปเรสังจะ อนัตถาวหตา วหตา ตะตาเพราะ เพราะ อนวหะ นะเพราะ นำความพินาศ อัตโน แก่ตนและปเรสังชนานัง แก่ชนเราอื่นนะครับ ตรงนี้ใครจะขึ้นคำว่า เพราะความที่แห่งวาจานั้นก็ได้นะครับ เพราะความที่แห่งวาจานั้น นำความพินาศมาให้ อัตโนแก่ตน และปเรสังชนานังแก่ชนอื่นหรือใครจะแปลว่า ทั้งแก่ตนทั้งแก่ชนเราอื่นอย่างนี้ก็ได้นะครับอิติ ดังนี้